สาวน้อย สาวน้อยเฮ้ยสาวน้อย สาวน้อยมึงกระพริบตาแล้วครับทุกคน นี่เหมือนเขามองเห็นแล้วนะนี่ นี่ นี่นี่ นี่เขามองเห็นแล้วเขามองเห็นแล้วเขามองเห็นแล้ว โอ้นี่เห็นไหมเห็นไหมครับ ไหนอ่ะ โอ้ อ๋อ เลือกฮะ
เดี๋ยวกลับมา
เดี๋ยวกลับมาค่อยให้กินเนาะ
กินยาอยู่
ไป กินหญ้าอยู่เดี๋ยวกลับมาค่อยให้น้ำเนาะ ไป สร้างกินน้ำแล้วบอ
ยัง
ตั้งแต่เช้า ตั้งแต่เช้า ฟังออกไปตั้งแต่เช้า
กินแล้ว
กินกี่ครั้ง
หนึ่งครั้ง
สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา YouTube Ole FC Thailand ครับผม สวัสดีครับ Facebook Fanpage ช้างไทยสายแข็ง เอาถอดเชือกเลยเจ้าเวียถอดเชือก เจ้าเวียถอดเชือกแล้วนะครับวันนี้ เรามีภารกิจ ดูแลช้าง โอ้รวมๆแล้วมันกี่เชือกลูก
ไม่รู้
ไม่รู้ ของเรา4ของลุง2ของลุง5
อันนู้นสองสอง
เอาออกข้างนอกแล้วเหรอ เหลือ2โอ้ โอ้ ส่งเสียงร้องกันเจี้ยวจ้าวเลย เฮ้ย คิดว่านั่น ถูก เอาให้ไม่ว่าเออเฮ้ยวาสนารู้เรื่องจริงๆเลยนี่อึ๊บ อ่ะไป เอาเจ้างามไป วันนี้ เจ้าของช้าง ไม่อยู่นะครับ ฝั่งน้องวาก็ไม่อยู่ เจ้าเวียนรับคนเดียวครับผม เอาเชือกออก เอาเชือกออก ไปถอดได้อยู่นั่น เอาดึง ไปเลยเอายาไปพุทธมัดไปเบรกไปห้อง สาวน้อย สาวน้อยเฮ้ยสาวน้อย สาวน้อยมึงกระพริบตาแล้วครับทุกคน นี่เหมือนเขามองเห็นแล้วล่ะนี่ นี่ นี่นี่ นี่เขามองเห็นแล้วเขามองเห็นแล้วเขามองเห็นแล้ว โอ้นี่เห็นไหมเห็นไหมครับ ไหนอ่ะ มองเห็นแล้วครับเนี่ยมองเห็นแล้วไปเลยไปเลย เอาไปไปเลยลูกไปเลย เอาไปเลยลูก ไปเลยเดินไปนั่นแหละเดินไปเดินไป นะ เจ้าเวียนี่ จะเอาหญ้าไปให้ แม่ลูกฝั่งนู้นนะครับบ้าน น้องวาเลนไทน์ครับผม อุ้ยสวัสดีค่ะพี่หลาสวัสดีค่ะ สวัสดีก่อนลูกสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีก่อนสวัสดีแม่ก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน สวัสดียังไงสวัสดียังไงทำมือยังไงทำมืองี้มืองี้ง่วงเอาง่วงขึ้น เอาง่วงขึ้นง่วงขึ้นสวัสดีเร็วสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีเร็วสวัสดีสวัสดีก่อน สวัสดีก่อนสวัสดีสวัสดี สวัสดีเร็ว สวัสดีก่อนสวัสดีสวัสดีเร็วสวัสดียังไง สวัสดียังไงนี่สวัสดี สวัสดีก่อนสวัสดีสวัสดียังไงสวัสดีสวัสดีก่อน อีลาสวัสดีก่อนอีลาสวัสดีก่อน สวัสดีเอ้าสวัสดีก่อน สวัสดี สวัสดีแม่ก่อนสวัสดีแม่ก่อนลูก สวัสดีแม่ก่อนสวัสดีแม่ก่อนเร็วเร็ว สวัสดีก่อนเร็วสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนเร็วเร็วเร็วสวัสดีก่อนเร็วสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ไป เราจะไป ครอบครัว ของ น้องวานะครับ เสร็จยังลูก น้องเวีย เสร็จยังคืออะไรนะ
กินกับสายยางบ่
น้ำเหรอ
เนี่ยเขาจะ ใส่ถังน้ำไว้ทำไม
ฮะ
ช้างเขาไม่ได้กินน้ำกับสายยาง
กินกับอะไร ทำไมว่ามันกินกับถังไม่ได้เหรอ กินกับสายยางไม่ได้เหรอ
กินนะแต่ไม่รู้นะ
ลองดูสิ อ๋อ ไปนู่นเลยบ่
นู่นอะไรก็ได้เดี๋ยวกลับมาให้
หรือฮะ
เดี๋ยวกลับมา
เดี๋ยวกลับมาค่อยให้กินเนาะ
กินยาอยู่
ไป กินหญ้าอยู่เดี๋ยวกลับมาค่อยให้น้ำเนาะ ไป ไป ของมาอยู่ก็ดูแลกันไปพี่น้องเอ้ย เฮ้ยสิกินหญ้าแล้วบัดนี้เอ้า สิกินหญ้าแล้วว้าจะกินหญ้าแล้วโอ้ยอย่าบังได้บ่กล้องค่อย เอา หยาดลูกขึ้นหยัง ไหนสวัสดีอีกรอบสิลูกสวัสดีสวัสดีดิ สวัสดีดิ สวัสดีก่อน สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน ยกมือขึ้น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 สวัสดีแล้ว สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีแล้วสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน สวัสดีก่อน สวัสดีก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวะสวัสดีค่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 ะเออ มีแล้วมองเห็นยังลูก นี่ถ้ากระพริบตาแสดงว่าหนูมองเห็นนะ ทุกคนครับดูพร้อมๆกันนะครับถ้ากระพริบตาแสดงว่ามองเห็นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูก มองเห็นครับผมนี่เห็นไหม ไม่ใช่มองเห็นแล้วเหรอ มองเห็นแล้ว มองเห็นแล้วนี่ มองเห็นแล้วมองเห็นแล้วไปเราไปบ้าน น้องพอใจต่อครับผม
เออไปเลย
แกเป็นใครวะ เป็นใคร
สวัสดีครับ
อยู่กับไผนี่ อยู่กับไผ
ประมาณ พี่นิน
เออไม่ได้ถามชื่อ อยู่กับไผ
พี่นิน
เออ อันสร้างกินน้ำแล้วบ่มานี่ สร้างกินน้ำแล้วบ่
ยัง
สร้างกินน้ำแล้วบ่
ยัง
ตั้งแต่เช้า ตั้งแต่เช้า ฟังออกไปตั้งแต่เช้า
กินแล้ว
กินกี่ครั้ง
หนึ่งครั้ง
ตั้งแต่เช้าใครให้กิน
พ่อ
พ่อตอนเที่ยงนะ
ให้กินอยู่นะ
ตอนเที่ยง
ให้กิน
ใครให้กิน
ต่อพ่อ
ผมไม่ได้มา <laughs> ย่าล่ะ มีย่าไหมนี่ ไหน ไปตรงเนี้ย มานี่ มาเอายาสร้างเร็วๆ ไปจะไป เอามา เด็กฝึกงานครับผม ตัดหญ้าไม่ใส่ ตัดหญ้ามาจากไหน
ไม่ได้ตัดพ่อตัด
พ่อตัดเออไม่ได้ตัดต้องพ่อตัดเอา ให้กินเบิ้งกินบ่นี่ มื่นครับพี่น้อง ไม่กินหญ้าไดมอนด์ครับ ไม่อยากกินหญ้าไดมอนด์ครับ เหม็นครับ เหม็นมือครับจกตูดมา ไม่บ่
เปล่า
เปล่า
ไม่มี
ไม่มี มากินข้างในงานนี้มากิน ทดอาบน้ำ
เอานี่แหละ
ไปภารกิจของเราดูแลช้าง สำหรับช้าง ของ ญาติพี่น้องผม
มา
ดูแลได้ทุกเชือกเลยนะครับ ดูแลให้ได้ทุกเชือกไม่ว่าจะเป็น ตัวใหญ่หรือตัวเล็กนะครับดูแลให้ได้หมดเลย ตอนนี้ผมก็ให้ลูกผมเขาแบบคลุกคลีครับกับช้าง ฝึกให้เขาอยู่กับช้างเรื่อยๆเขาจะได้ช่วย ยามพ่อแม่ลำบากญาติพี่น้องลำบากก็ จะได้ช่วยเหลือกันครับ น้องพอใจไปแล้ว อาบให้เลยลูกอาบให้เลย ที่เขามันกว้างไง ที่เขามันกว้างมันก็เลยอยู่แบบโล่งๆสบายหน่อยนะฮะที่ของเราแคบครับ
นอนลงนอนลง เดี๋ยวเลย นอนลงเลย นอนลงนอนลง
จะ ตัวเล็กตัวน้อยนี่นะครับเป็นน้องพอใจนะฮะชื่อน้องพอใจ เมื่อก่อนเขาจะอยู่กับควานน้อยนะครับในช่วงหนึ่งนะช่วงหนึ่งครับผมในระยะหนึ่ง
นอนลงแล้วนอนลง นอนลง ถอยถอย ปะปะ
เอาเปลี่ยนตัว เอาเปลี่ยนตัวลูกชื่นใจแล้วเอาชื่นใจแล้วเอามาเปลี่ยนตัว
มาแล้วมาแล้ว
วันนี้เจ้าเวียรับหน้าที่เป็น พี่เลี้ยง <laughs> พี่เลี้ยงช้างนะฮะ พี่เลี้ยงช้างทั้งสองบ้านสามบ้านรวมกับของตัวเองด้วยนะครับ
วันนี้ไปเก็บน้ำมัน
ตัวใหญ่น่าจะเอาออกไปข้างนอกแล้วนะครับ ไป ที่ป่าเนาะ จะเหลือแค่ตัวเล็ก
มามามา
สองตัว
มาแล้ว
ไป อาบน้ำกัน
มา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 
หลังจาก เสร็จ อาบน้ำเสร็จกินน้ำเสร็จก็ ไปที่บ้านน้องวาต่อนะครับ เพราะว่าน้องวายังไม่ได้ให้กินน้ำเมื่อกี้นะครับ ให้ย่าไปก่อนเลย แล้วก็
มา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  มาเร็วเร็ว
จะไปดูตัวน้อยต่อนะครับ
มานี่มานี่มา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  มา
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราครับ YouTube Ole FC Thailand ครับผม นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ